โอเคนะครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแล้วก็มาอยู่ในเซิร์ฟ High Mini Game นะครับผมนะเออ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายคลิป เล่น มินิเกมมาปีหนึ่งแล้ว ไม่ก็เกือบสองปีแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ยังใช้ skin เดิมอยู่นะ คือไอ้อเล็กหน้าเอ๋อนะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น มินิเกม ก่อสร้างเลยนะ
Okay.
อ่า ซึ่งบอกว่าโหมดนี้ผมค่อนข้างเซียนนะครับ เล่นร้อยสองร้อยตาเลยนะฮะ เคโหมดคู่แต่เราได้อยู่คนเดียวครับ surfing คืออะไร เอิ่ม ผมไม่รู้อะข้ามอะ โอเค เอาใหม่คุณผู้ชม อ่า ผมรู้สึกว่าที่มันคนน้อยเนี่ย ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเล่นโหมดโซโล่นะ ดังนั้นผมจะไปโซโล่นะฮะ อ่า เอ้า ทีนี้ก็ไม่มีคนอีก อะไรวะ คนไปโหมดไหนหมดอ่ะ เอ้า โหมดคู่เลย อืม ผมว่าน่าจะใช่นะ โอเค เดี๋ยวเราเอาใหม่ หาห้องไม่ได้สักที เออ ให้มันได้ง่ายเลย แต่คนก็น้อยอยู่ดีนะ ประมาณคือผมรู้สึกว่า ประมาณตอนเย็นๆ ตอนกลางคืน คนจะเล่นค่อนข้างเยอะนะ มินิเกมเนี้ย ในเซิร์ฟไฮมินิเกมนะฮะ ตอนเย็นๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าแบบคนเล่นเยอะนะฮะ มากกว่าเวลาอื่นเลย อืม โอเค เดี๋ยวเราไปสร้างกันเลย มา มาแล้วครับ สปริง ที่แปลว่าหน้าร้อนปะ มันเขียนงี้ปะวะ เดี๋ยวผมลองไป search ดู เฮ้ย เดี๋ยวไม่ได้ดิ ไม่งั้นเราจะเด้งออก สปริงเหรอ มันแปลว่าหน้าร้อนแปลว่า ลืม ขอดูหน่อย โอ้ มันไม่ให้ดู เกมขี้งกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช้บั๊ก โอ้ ดูไม่ได้อีก สปริง ถ้าจะไม่ผิดแปลว่าหน้าร้อนไหม เฮ้ย ไม่ดิ ไอ้ฤดูใบไม้ผลิป่ะ หรือว่าฤดูใบไม้ร่วงวะ จ้างเหอะ เอาเป็นว่า เราสร้างเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วกันนะ เพราะว่าเราจำไม่ได้ นะครับ เราจำไม่ได้ เราไม่ผิด เอาอะไรอ่ะ โอ้บั๊กอะไรวะ เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย เอ๊ะ อะไรทำไมผมใช้ไม่ได้อ่ะ โอ้อะไรวะ เกมเหลี่ยม เกมเหลี่ยมฟิก เอ้ยอะไรอ่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น อย่างอื่นยังใช้ได้เลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ผิด อืม อ่าฮะ แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดมันแปลว่าฤดูใบไม้ผลินะสปริงเนี่ย มั้งนะคือผมไม่เก่งอังกฤษต้องเข้าใจนะ ผมเก่งอังกฤษดังนั้นถ้าผมแปลผิดก็ ผมไม่ผิด อีอี โอเค มาสร้างต้นไม้เลยดีกว่า เฮ้ยไม่ไม่ไม่ สร้างตรงกลาง คุณผู้ชมยังไม่รู้หรอกมันคืออะไร แต่มันคือต้นไม้ครับ แล้วผมจะบอกทำไมวะ อีช่างเถอะ โอเค ต้องเป็นต้นไม้ที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นแน่นอน เพราะว่ามันเป็นสไตล์ของผมนะ แล้วมันก็ ดูสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับให้คุณผู้ชมตัดสินเอานะฮะ บอกเลยว่าต้นมันจะค่อนข้างใหญ่นะครับ อืม โอเคคุณผู้ชมสร้างเสร็จแล้ว คือแบบเวลามันหมดก่อนอะมันสร้างไม่ทันนะ เออเป็นฤดูใบไม้ผลิจริงด้วยเห็นไหม นี่ผมเดาถูกครับ จากประสบการณ์แล้ว เดี๋ยว ทำไมคนมันน้อยยังอ่ะอ๋อมันน้อยตั้งแต่เข้าแล้วเนี่ยว่ะ โอเคอันนี้เราให้โอเคนะครับนะเพราะว่าสร้างออกมาได้ค่อนข้างดูดีนะครับผม นะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกันนะครับ อืมอะไรวะแมปไม่หลุด เฮ้ยบ้านโมเดิร์น แล้วยังไงกันฮะ เอออันนี้ผมขอเฮ้ยให้โอเคแล้วกันนะเพราะว่ามีต้นไม้อ้าวปวดไม่ทันไม่ได้คะแนนไปซะ เนี่ยอันนี้ผมก็สร้างไม่ทันนะเออ คือผมสร้างไม่ทันนะครับอืมเฮ้ย อุ้ยไอ้สตีฟนายให้ฉันดีขนาดนั้นเลยอยู่ เออขอบคุณมาก เฮ้ยมันบูดดีจังวะ ซอยลูเปอร์คืออะไรอ่ะคุณผู้ชม ซอยลูเปอร์ใครรู้เว้นข้างล่างนะ เอิมอันนี้ผมให้โอเคนะเออ มันก็สวยดีนะแต่ผมรู้สึกว่าดอกไม้รกไปหน่อยนะ ควรจะมีหญ้าด้วยนะครับผมนะสวิต
Okay.
อะไรไม่เข้าใจภาษา ภาษาอะไรอ่ะฮะ ไม่เข้าใจนะ เออ อืมแบบไม่หลุด อะไรวะ เอิมอันนี้อะไรอ่ะ what what ผมนี่งงเลยถูก อืม มองไม่เห็นอีกแล้ว อะไรอีกวะเนี่ยอ๋อสปริง เออ โอ้โห บูดไม่ทัน โอ้ผมได้ที่เท่าไหร่เนี่ยได้ที่สี่ฮะ ให้กูสามคน โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นอีก สักรอบนะครับผมนะ เออ เออให้มันได้อย่างนี้สิคนเริ่มเยอะหน่อย เออผมดูลีดของตัวเองก่อน โอเคคนให้กูค่อนข้างเยอะนะ โอ้ไม่มีคู่อีกแก ไบซิเคิลจักรยาน โอเคอย่างนี้แหละ ค่อนข้างถนัดนะฮะแต่ก็ไม่รู้จะสร้างได้หรือเปล่า นะครับผมนะ เออจักรยาน ล้อสักสี่ อึ๊บ
อ่าล้อจักรยานได้ละ อืมเดี๋ยวก่อนนะ มันต้องมีไอ้อันนี้แหละ อืมเดี๋ยวคุณผู้ชมก็รู้นะว่ามันคืออะไรคือตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ อืมไอ้ที่มันเชื่อมล้อไว้อะทุกคนไอ้ที่มันติดอยู่กับล้อเออไอ้เหล็กที่มันเชื่อมล้อไว้ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไร อืมทำไมมันทุเรศวะเอ๊ะไม่ได้ละ ไม่ได้การละ อืม ไม่เอาแบบนี้ดีกว่า ไม่เอาเป็นแบบนี้เออ ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ดูดีกว่านะถึงแม้ว่ามันจะดูไม่เหมือนจักรยานก็เถอะแต่ไม่ว่าอย่างไรเราก็ต้องรีบแล้วครับจังหวะนี้เราต้องรีบ ไม่เออ เวลามีจำกัดนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนสร้างเสร็จเลยละกันนะฮะ
โอเคคุณผู้ชมนะ ตอนนี้ผมเนี่ยก็สร้างเสร็จแล้วนะ ก็เฮ้ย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 เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ต่อเติมตรงนี้ ปึ๊บ ให้มันดูดีนิดนึง นะ เออ โอเคก็พอใช้ได้นะฮะ จักรยาน นะฮะ เฮ้ย คนนี้สร้างสวยว่ะ เย็ด เฮ้ย ว้าว สุดยอด เกรดไปเลยฮะ เฮ้ย สวยจังอ่ะ ถึงแม้ว่าสีมันจะ ดูมืดๆไปหน่อยนะ แต่ว่ามันสวยดีนะ อ๋อ มีสองคนสร้าง จือ นึกว่าคนเดียว ผมเลยไม่รู้ ไม่ว่าคนจะเยอะแค่ไหน ผมก็แทบไม่ได้มีคู่เลยนะ ได้อยู่คนเดียวตลอดนะครับ นะ บางทีคนเต็มห้องอย่างเงี้ย คนอื่นได้คู่หมด แต่ผมได้อยู่คนเดียว คือมันเป็นอะไรวะ เฮ้ย เอิ่ม ตรงนี้อะไรเนี่ย จักรยานอะไรวะ หี ล้อเดียวเหรอ อันนี้จักรยานอะไรอ่ะคุณผู้ชมผมไม่รู้จัก แต่ให้โอเคไปก่อนละกันนะ อันนี้มันคือจักรยานอะไรผมไม่รู้จริงๆนะคุณผู้ชม อ่า อันนี้ก็ โอเคนะฮะ ไม่ได้แย่นะครับ ผมนะ เฮ้ย โอ้ นี่มันผู้ที่เล่น Minecraft เก่งที่สุด ดรีมนะครับผมนะ แต่มันก็แค่ skin นะครับ เผื่อใครที่ไม่รู้จักดรีมเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะฮะ แล้วก็ช่องนะ คือเขาแบบเล่น Minecraft เก่งมากนะครับ จนถูกขนานนามว่าเป็นคนที่เล่น Minecraft เก่งที่สุดในโลกนะฮะ อืม นี่ครับ นี่นะ ไอ้ ไอตัวปลอม ไอตัวปลอม อี ถึงเราหรือยัง เฮ้ยยัง เฮ้ยแต่คนนี้ก็สวยว่ะ เอ้ย ตานี้เจอแต่คนเก่งๆ ทุกคน เจอคนเก่งแล้วเลย ตานี้ผมไม่ผิดหวังนะ ปกติแบบผมจะเห็นจะสร้างอะไรไม่รู้ทุเรศไปหมด <laughs> นะ เจอแต่คนแบบ สร้างแบบอะไรไม่รู้นะฮะ อ่า เฮ้ย มีหัว Ender Dragon นี่มันเรื่องอะไรกัน เอา map ไม่โหลด เตรียมโหวตไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ก็ โอเคฮะ คนนี้ เพราะว่าผมให้โอเคนะ เพราะว่าตรงนี้มันยื่นออกมาหน่อยนะ ตรงที่ปั่น อ่า อันนี้ก็ของผมนะครับนะ สร้างใหญ่นิดหนึ่งนะ สร้างคนเดียวแต่สร้างใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าสร้างใหญ่ทำไมนะ เออ อืม ก็ หวังว่าจะติดอันดับนะครับ ที่สองไม่ก็ที่สามนะฮะ ไม่น่าจะได้หนึ่งนะครับ นะ เอิ่ม โอ้ ไม่ติดเลย เอ้ย ทำไมคนบูดอันนั้นเยอะจังอ่ะ อุตส่าห์ตั้งใจอยู่ โอเคนะ เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับนะ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับนะ สำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม